ไข่ อ๋อ อันนี้เท่าไหร่หมื่นเหมือนกัน อันเนี้ย หูห้อยเขาสวยนะ โอ้ย ตัวประมาณนี้แหละ ดูแน่นี้ขยายไวเต็ม เต็มบ่อเลย แน่จากในคลองไม่รู้ว่าแน่อะไร ไม่ต้องซื้อสั่งซื้อ แหน่แดงไมโครฟิลล่ามาเลี้ยงหรอกแหน่ข้างๆคลองก็เอามาเลี้ยงให้หอยกินได้นี่ ขยายไวมากเต็มบ่อเลย สวยมาก จากคลิปวิดีโอข้างต้นที่ไปที่ไปถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นน้องข้างๆบ้าน เลี้ยงหอยโดยที่เข้ากับบริษัทนะคะทำหนังสือสัญญา เป็นหอยที่บริษัทนั้นนำลงนำลงไว้ให้ คู่ละห้าสิบบาทจำนวนสองร้อยคู่ ก็ บ่อละหมื่นนะคะ เขาก็ยังเลี้ยงไม่เคยเลี้ยง ยังทำเป็นระบบที่แน่นอนไม่ได้ยัง ก็ดูดูกันไปนะคะ ว่าเขาจะเลี้ยงออกมาแบบไหน เมื่อวานไปดูก็มีนอกน้ำมีอะไร ก็มีข้อตำหนิอะไรอย่างก็บอกบอกซ่อนๆกันไปนะคะ เขายังไม่เคยเลี้ยงหอย ก็ยังดูก็แกล้งกังอยู่ ก็ยังว่าทำไมลงทุนเยอะแท้ยังไม่เคยเลี้ยง ไม่กล้ายังไม่กล้าลงทุนนะคะ ถึงขนาดนั้น ลงทุนที่เป็นหมื่นๆ ถามว่าเห็นดูในคลิปหลายคลิปนะคะ ว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน ก็นี่ น้องคนนี้เขาก็เลี้ยงแล้วขายให้กับบริษัทนะคะ ไปขายใครไม่ได้ <laughs> ต้องขายให้กับบริษัท เขาก็ตกลงกันแบบขายเป็นกิโลนะคะ กิโลเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ของเรานี่ก็ไปหาเอาตามคลอง ลงทุนถึงขนาดนั้นยังไม่มีงบหรอกค่ะ ลงทุนที่เป็นหมื่นๆสองหมื่นโอ้โห หอยของเราก็สวย เริ่มโตบ้างแล้ว อืม ก็ค่อยๆขยายไปนะคะ ตอนนี้เขาออกลูกมาก็เยอะ เยอะแล้ว เนี่ย เริ่มโตตัวประมาณนี้แหละ ก็ดูๆกันไปนะคะ ว่าเลี้ยงแล้ว จะออกมาแบบไหนจะได้เรื่องไหม ลงทุนทีเยอะๆ ลงทุนทีสองหมื่นเลย เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรแล้วค่ะ ได้มาจากธรรมชาติสองคู่ขยายมาเรื่อยมาเรื่อย อันนี้ก็ ตัวเท่าหัวไม่ขีดละใหญ่กว่าหัวไม่ขีดละ ก็แยกเอาไป ใส่บอกคุณเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ออกเยอะแล้วหลายพันแล้ว ประมาณนี้ นี่หลายตัวเยอะในนี้ แยกเอาไปใส่บ่อคุณ แยกเอามาใส่บ่อนี้ไว้ บ่อนี้ก็จะมีเยอะหลายตัว หลายร้อยเป็นพันละมั้งอยู่ในเนี้ย มองไม่ค่อยเห็นหรอก เราเอาแบบนี้ดีกว่า ยังไม่อยากลงทุนกับบริษัททางหนังสือสัญญานะคะ เพราะใช้ใช้ทุนใช้ทุนไร้บาทอยู่ ห่างห่างงบก่อน ก็จะลงทุนอาจจะลงทุนสักห้าพัน เลี้ยงแล้วก็ขายให้กับบางทางบริษัท มีมีที่ขายที่แน่นอนนะคะ แต่ขายเป็นกิโลขายเป็นเนื้อ ไม่ต้องกลัวว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน ขายกับบริษัท บริษัทรับซื้อ รับซื้อหมดนะคะ เป็นเนื้อ ก็ฝั่งน้องๆที่พูดว่าเขาต้องการ คนเลี้ยงเยอะๆ ให้เลี้ยงเยอะๆเลย หลายๆหลายๆเจ้า ได้ได้ยิ่งดีนะคะ จะได้ได้หอยเยอะๆ เลี้ยงแล้ว เขากับบริษัทนั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็ จะอัปเดตให้ให้ ให้ฟังต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะ พูดตะกุกตะกักไปนิดนึงก็กราบขอกราบขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ